กูโดนแล้วอ่ะ โอ้เจอกันที่พำนักของ อาสลอฟ
อาสลอฟอีกแล้ว
อัสลอคบอกว่ามันเป็นจอมเวทที่
เฮ้ยเจอหมูเจอหมูตัวหมู
ไม่เกี่ยวเคี้ยอะไรเลย
แล้วอาสจอร์ดล่ะ
เจอหมาปู
เฮ้ยกูไม่กูแหลกจังเลยวะ
เฮ้ยไอ้ที่นั่นเจ็บ
แล้วไม่เสียงอยู่แถวๆกูว่าไอสัตว์
เฮ้ยใครมาแกนโทเทมเนี่ย
กูเอง
เย็ดแม่หมูจริงด้วยเฮีย
ไปปั่นไฟไปปั่นไฟแล้วอะ
หมูเหรอ
หมูเมื่อกี้กูเห็นเครื่องถอน
72 ไปหนึ่งทีหลงหลง <laughs> หลง
เครื่องใกล้ๆเลย
ไอ้นนท์กูค้างอยู่โทเทมพังแล้วค้างเลย
อุ้ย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 ค้าง
ใครเอาตายง่ายบอกว่าวะเนี่ย
เห็นตัวกูวาร์ปปะ
เห็นละเวอร์จัดเดินไปไหนก็ไม่รู้ การตายของมึงต้องไม่สูญเปล่าบัส
เอาดิ
ยัง อ่ะตายไปละไอ้เหี้ย
เรียบร้อย เดี๋ยวกูไปดึงให้โอ้ยใส่หมวกกันน็อกให้ด้วย
ไอ้กูมีบอลรถถาม
เออ
โอ้โหโคตรโคตรแหลกเลยเฮีย
กูไม่มีอะไรอ่ะกูปั่นอย่างเดียว
เบสเมนต์
มันก็ต้องมาไกลๆเนี่ย
เจ็ด
อยากไปปั่นกลางแมปต่อวะแต่มันน่าจะเดินมากลางแมปอะ เดี๋ยวไปปั่นอันไกลต่อมึงไปช่วยใช่ไหมเดี๋ยวปั่นต่อนะ
แม่ กูตอนนี้กูยังใจร้อนเลยเว้ย
กูเก็บสปรินไว้ละ ไปเก็บมา
เสียงหมาหอน
เอ้ามันเห็นกูได้ไง
สเตลสเตลสเตล
เจอกูมันเจอกู
โอเค
กูเล่นอยู่ตรงรถเมล์
คือแถบนี้ไม่มีเพื่อนเราอยู่นะเพื่อนน่าจะอยู่แถบไอ้บาสอะ
กูลากไปตรงรถข้างบ้านเล็กอะ
โอเค
อ๋อแล้วบ้านเล็กมีกูอยู่ไอ้สัตว์
บัสมาไอ้นี่เลยนะฉีกมาฝั่งตรงข้ามแล้วก็ได้เดี๋ยวกูหิวให้
ไอ้เจ็ดแม่กูอยู่บ้านเล็กไอ้เหี้ย อย่าลงบ้านเล็กนะบ้านเล็กมี basement
บ้านเล็กมีไม้ปะ
มี อย่าเพิ่งหิวนะเว้ย กูขอหาเครื่องปลดก่อน
โอเค
ตามกูก่อนมันตามกูมันตามกู
กูปั่นไฟอโลนจัดเลย สาวพันธมิตรหน่อย
กูล้มละ ล้มห่างไกลผู้คน
อุ้ยเจ็บ ตกใจ
อย่าเพิ่งเสร็จอย่าเพิ่งสมันที่เด็ดเหือเรียบร้อย
เรียบร้อยเลยเหี้ย
ทำไมวะ มันรู้เหรอ
ไม่จะทำให้หมวกของกูแม่งติด
มันจะทำงาน
อ๋อเหรอ ไอ้นั่นกูใกล้เสร็จแล้วกูก็ต้องปล่อยใช่ปะ
แน่นอน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ติดไปเลยเฮียอุตส่าห์ติดแล้วอ่ะ
ติดไปเลยติดไปเลยทั้งนั้นอะ เพราะไอ้บ้ามันติดของกูไปแล้ว
กูก็จะมึงดู
ใครอยู่กลางแมปวะเนี่ย
ของกูดิกูครึ่งหนึ่งแล้วแหละ
หาถอดก่อนไอ้นี่มันถอดไปยังใกล้ๆอะ
ถอดไปแล้วเฮียแม่งหัวเราะ
เฮ้ยอยู่กูอยู่กับกู
ไม่ได้ใช่ปะ
หักพ่อ
อยู่กับกูอยู่กับ กู
เดี๋ยวกูไปถอดเครื่องที่มึงถอด
มันอยู่กับกูมันอยู่กับกู
แล้วก็แยกไปกัน แล้วก็หิว เชื่อกูแล้วก็หิว
มันอยู่กับกูนะมันอยู่กับกู
เฮ้ยใครวะเนี่ยใช่บาสปะวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่หลุดเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ reset ใหม่ให้กูด้วย
มาดิ
อ่ะดิ
อ๋อตัวนี้ไม่ใช่บาสเพื่อน กูคุยซะเป็นในบาสเลย
เฮ้ยมันหลงมันหลงกูมันหลงกู มันอยู่ตรงที่กูไก่แบงค์ปั่นเสร็จอะ
หลงหรือกลับวะ
เล่นกันไปก่อนเลยตรงนู้นอะ
เอ้ยมันขำกูมันขำกู
เอ้า มันหลงกูง่ายจังเลย หรือมัน stealth กูอยู่
มาเจอมึงอีกครั้งวะ
มันไม่เจอกูอะมันหลงกูอะ
อยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่งไหนนะ
อยู่ฝั่งที่เราเอ้า
เอ้า แล้วกูกดตายยากไปตอนไหนวะนะ
กูหาเครื่องอะ หาเครื่องถอดอะ
เอ้ามันไปบ้านมึงล้มตรงไหนอะ
ไกลเลยอ่ะไอ้เหี้ย
What the fuck แล้วทำไมกูเห็นอยู่อ๋อ มึงมาอยู่ตรงนี้ตอนไหนวะเนี่ย
ไม่หลุดปะ ไปทางไหนบาสไปทางกูปะ
กูกำลังหาถอดอยู่ไอ้เหี้ย
มันอยู่ตรงบ้านเล็กเลยอะบ้านเล็กที่เราปั่นเสร็จอะแบงค์ กูเนียนกูเนียนเดี๋ยวกูไปช่วยบ้านเอง
มันใหญ่มันใหญ่
เห็นแล้วใช่ไหม
เออ
มัน stealth มันทำ stealth
มันอยู่กูอะ
ระวังด้วย เออมันอยู่กับมึงมันอยู่กับมึง ปัด
กูจะระเบิดแล้วเนี่ย
มึงฉีกไปเลย
เฮ้ยลากไปให้หน่อยดิขอร้องละ
ได้เดี๋ยวกูเล่นให้เดี๋ยวกูเล่นให้
มันกลับไปที่มึงช่วยมัน
ไอ้เหี้ยหัวกูจะระเบิดแล้ว
ไล่ปะบอกกูด้วย
โอ้ยโอ้ย เคสมาเคสมา โอเค
เฮ้ยดึงให้มันดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อน
เฮ้ยมันกลับมันกลับมันกลับไปมันกลับไปมันกลับไป
โอ้เพื่อน เพื่อนกูจะระเบิดแล้ว
เฮียเอ้ย ใครลากมาวะ
ไม่ใช่ไม่กลับมาเฉยเลยไอ้เหี้ย
สัตว์เอ้ยกูจะระเบิดละ คนลากมาหากู
หนีไป
ไปแล้วแทงหลังไปแล้ว
เอาแทง
เฮ้ยลาก่อนไว้เพื่อน
มาดิมาดิ มันอยู่ตรงรถเหลืองรถเหลือง
ไอ้เชี่ยมันกันเว้ย
ไอ้
เล่นโคตรเหี้ยเลย
คุย คุย เฮ้ยแบ็คมาตายกับกู
ไม่น่าเลยหัวระเบิด
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นโคตรเหี้ยเลย
นิ่ง
โอ้โห โปปะวะ
แบงค์
เชี่ยเบื่อว่ะเบื่อเจอตัวนี้อย่างนี้แล้วแม่งกันไอ้นี่
สวยแล้ว แล้วกูก็เพื่อนละ
ไอ้แบงค์มึงถอดได้เหรอวะ
ไม่ได้ถอดได้ก็เหี้ย
อ่ะมึงแตกแล้ว
ไม่ไหวแล้ว ไปก่อนแล้วกัน
ตอนนี้กูไม่ทำไอ้เหี้ยเลย ขอร้องละ
เออ มาแล้ว โอ้ยโดนเฉย
Would have been a dumb tough fucker wanna be ถ้าพูดถึงมันจะได้ประมาณไหม
ร้อยมันล้มแน่ เฮ้ยมีตายยาวคนนี้หัดใช้
ถ้าพูดถึงพัน
เรียบร้อย
มาไหม
โอ้โห
เรียบร้อย
โอ้โหตี8 เมตร
ไม่ nothing
เชิงมันหนาตัวเฮียเนี่ย
ไม่ nothing ว้าว
โอ้ยอย่าใส่ให้ผม
กูใช้ชีวิตง่ายๆแบบว่ากูสบายสบาย
ไม่เป็นไรกูมีลูกเอง
ก็กูชอบแบบนี้ไอเบตินาบานาฮิ
ไอ้นั่นกูก็ออกไม่ได้อะดิกูโดนใส่หมวกอย่างเงี้ย
ทำไม ใช่แล้ว
เกินไปว่ะ
ออกท่อได้อย่างเดียว
นั้นเบาก่อนก็มาอยู่ที่คอแต่หายใจไม่ค่อยออก
เอ้าเพื่อน
กูลุกเลย
เดี๋ยวไปจังแล้วไม่มีล้อจะเลย
อย่างน้อยมึงก็รอให้เอ้ากูเอาไอ้เฮียนี่หลงเรียบร้อยโดนนับถอยหลังแล้ว
มึงต้องมาหาถอดก่อนมึงออกประตูไม่ได้อะ
โอ้ทำกูไม่ค่อยมึงว่ามึงยังโบราณ
กูหาหลุมเลย
ตุ่นอยู่บ้านเล็กเห็นแล้ว
เหรอบ้านเล็กใช่ไหม
มีปะวะ
ไม่ไหวแล้ววะ
มึงเชื่อ
เอามาดูด้วยลองเข้ามาดูด้วย
มึงคอยดูนะเครื่องเดียวกูหลุดเลยเว้ย กูแม่งผูกพันกันนี้
อีคืนนี้น่าจะหลุดอะว่า
อุ้ยโนหนึ่ง
โอ้โหยโดวัน โดหนึ่ง
เอสเชฟเดท
ไอ้เฮียนั่นโดนใส่หัวแล้ว
ตัวหนึ่งออฟไทยแลนด์แคนยูสมายปะเนี่ย
หัวเราะแล้วเชื่อกูดิ
<laughs> แม่งโคตรเครียดเลย
อาบาตาบาดาฮี เฮ้ยมึงวิ่งฉีกไปทางขวานั่นเลยเดี๋ยวมันมาทางประตูเชื่อกู มึงต้องวิ่งฉีกออกขวาไป เรียบร้อยกาบิน
เรียบร้อยแล้วเพื่อน
ไม่โม่
อือหือ
กูชอบไหมตอนเต็มเกินไป
เดทฮาร์ดไป
แตกว่ะ เพื่อนดิ้นหลุดออกมา
มันไม่ดิ้นนะเพื่อนนะ
ผมลุกไม่ได้แล้ว
จอบลองตะโกนแต่เธอบอกว่าให้เบา
เออ
อีกทีนึง ฟึบอือหือ
เอาไปดึงตัวโยกไป
เอาแบงค์
โอ้แตก ไม่ยอมเว้ย ดิ้นหลุดก็ชนะแล้ว ไม่โอ้โหถ้ามีมานะ โอ้ตีซ้ำ ขอดิ้นก่อนขอดิ้นก่อน
ไปดิ ตายยับ
อะไรนะ
อือหือ
มึงก็ดวงดีเกิน
กดไม่ติด
มันต้องกดไปก่อนเว้ย
เฮ้ย <laughs> กูว่าแล้วกูดิ้นทีเดียวหลุดเนี่ย
จบจบจบเลิกเลิกเกมพันเนี้ยเลิกเลิก
กูยังอัปเดตไม่เสร็จเลยอ่ะ
หาหลุมปะ
เออเหลือกี่นาทีแล้วไอ้เวลแลนซ์มึงอะเกมพันเนี้ยไอ้เหี้ยลบทิ้งเลยเดดบายสัตว์ขายทิ้งด้วยไอ้เหี้ยรหัสอะ
เฮ้ยยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เฮ้ยมันไม่ให้กูว่ะมันไม่ฆ่ากู
มันจะปล่อยหัวมึงระเบิดอะ
มันไม่ระเบิดเวลาไม่นับอ่ะ
ไม่มันจะปล่อยมึง
มันระเบิดไม่ได้
มันคงคิด
เพราะมันอยู่ในเสียงหัวใจ
มันคงคิดอย่างนั้นแหละ
กูตื่นเต้นว่ะ
มันกำลังจะให้มึงไปหาท่อเองเว้ยแล้วพอมึงเจอท่อมันจะกระทืบท่อข้างหน้ามึงอะ
นี่ศพใครวะเนี่ยศพไอ้บาสนี่วะ
ศพ
ไอ้บ้า
การ
ศพกู
ตายของมึงต้องไม่สูญเปล่า เฮ้ยมึงก็อุ้มกูสักทีเถอะ
เฮ้ยเนี่ยถ้าแบบเนี้ยถ้ามึงตายแล้วมันยังไม่ฆ่ามึงสามารถอะไร report มาได้ด้วยนะ
ใช่มันปล่อยกูเลือดออกตัวหมดแน่เลยนะ หลุมอยู่แถวนี้เหอะเออโอเคอุ้มกูสักที
กลัวแทงหลังไอ้เหี้ยไม่ใช่อะไรหรอกกูดูทรงละ
<laughs> เออว่ะ <laughs> มีโอกาส เล่นอีกทีไป เล่นอีกทีโชว์ไป เอือ
เฮียทีมันไปแล้วนะ
อีกครึ่งชั่วโมงอะบอกเลย
กูก็อัปเดตอีกครึ่งชั่วโมงอะ
<laughs> อะไร
ว่ากูควรได้เลิกเดดบายทาวอนแน่ไอ้สัส
ไม่เราเจอตัวโหดด้วยมันน่าจะใส่แบบ perk แบบจัดเต็มอะ
เชี่ยยังแหลกเลย
โหลดไปขีดหนึ่ง
ให้กูลดไป50 ขีดเลยตะเกียเหลือแรง20
ขนาดไม่ได้ใส่เอาแบบเอาออกยากโอ้เก็บของดีไว้ทีหลัง โนวัน